โดมอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ คนที่อยู่ในฐานะของอดีต ผู้บริหารของธรรมศาสตร์บอกว่า ทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
ครับ
นะคะเพราะได้สร้างความเสื่อมเสียกับธรรมศาสตร์แล้วก็ตั้งคำถามตัวโตๆกับทางธรรมศาสตร์ด้วยว่าทำไมผู้บริหารปัจจุบันของธรรมศาสตร์นั้นถึงไม่สนใจเลยว่าใครจะเอาชื่อเอาโลโก้ของมหาวิทยาลัยเนี่ยไปปู้ยี่ปู้ยำแล้วทำอะไรแบบนี้
อืม
ทำไมถึงอยู่เฉยได้รองศาสตราจารย์หริรักษ์สูตบุตรนะคะอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook จากไอ้โพสต์เมื่อสักครู่นี้ค่ะที่เขาโพสต์ข้อความบิดเบือนภาพของที่สนามหลวงเนี่ย คืออาจารย์ก็บอกว่าแอดมินเพจของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจงใจนำภาพมุมสูงของงานวันที่ 5 ธันวาคมในขณะที่ในหลวงรัชกาลที่ 10 ยังไม่ได้เสด็จออกจากพระบรมมหาราชวังและงานพระราชพิธีที่สนามหลวงยังไม่เริ่มคนก็เลยยังไม่เข้าไปในพื้นที่สนามหลวงแต่เฝ้ารอรับเสด็จอยู่สองฝั่งถนนส่วนม็อบ 19 กันยายนไปเลือกภาพในเวลาที่คนเข้ามาร่วมชุมนุมสูงสุดและมุมที่ถ่ายก็เป็นมุมที่ดูมีคนมาร่วมชุมนุมมากที่สุดด้วย อาจารย์ก็บอกว่า นี่เป็นการกระทำที่ชาวธรรมศาสตร์ที่แท้จริงไม่พึงกระทำการจะมีอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างไรนั้นนั่นแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนแต่การนำความจริงมาบิดเบือนเพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือพวกตัวเองถือได้ว่าเป็นการใช้วิชามารที่รังแต่จะทำให้ธรรมศาสตร์ที่ไม่ใช่เป็นของพวกคุณคนเดียวต้องเสื่อมเสียการใช้ชื่อธรรมศาสตร์เป็นชื่อกลุ่มและชื่อเพจทำกิจกรรมทางการเมืองทำให้ชาวธรรมศาสตร์รุ่นพี่ๆต้องออกมาตั้งกลุ่มเคลื่อนไหวคัดค้านกันมากมายเพราะเขาไม่เห็นด้วยกับพวกคุณ ชื่อธรรมศาสตร์เป็นชื่อที่มีคุณค่าที่เกิดจากการสะสมชื่อเสียงจากการที่ผลิตบัณฑิตออกไปรับใช้สังคมและประเทศชาติมากกว่า 86 ปี ครั้งหนึ่งประเทศไทยเคยมีศิษย์เก่าธรรมศาสตร์เป็นนายกเป็นประธานรัฐสภาและเป็นประธานศาลฎีกาในเวลาเดียวกันมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กลับไม่เคยให้ความสนใจว่าใครจะนำชื่อและตราประจำมหาวิทยาลัยไปใช้ทำอะไร ตัวอย่างเช่นมีคนนำชื่อและตรามหาวิทยาลัยไปใช้ทำสินค้าทำกระเป๋าเพื่อขายเป็นธุรกิจส่วนตัวโฆษณาอย่างเปิดเผยในโซเชียลมีเดียมหาวิทยาลัยก็ปล่อยให้ทำได้อย่างสบายใจถึงเวลาแล้วหรือไม่ที่ธรรมศาสตร์จะต้องกำหนดหลักเกณฑ์การอนุญาตให้นำชื่อและตราประจำมหาวิทยาลัยไปใช้ประโยชน์และกำหนดมาตรการจัดการกับผู้ที่นำชื่อธรรมศาสตร์ไปใช้โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตอย่างที่มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกเขาทำกันท่านอธิการบดีธรรมศาสตร์และคณะผู้บริหารน่าจะพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ
คือผมฟังที่คุณนันทิยาอ่านโพสต์ของท่านอาจารย์ที่เป็นอดีตรองอธิการเนี่ยนะครับ รองศาสตราจารย์หริรักษ์สุทธบุตรเนี่ยก็มีคำถามนิดเดียวอ่ะหลังจากคุณอ่านจบอ่ะ ยังมี ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เป็นใครบ้าง คือผมไม่เห็นบทบาทอะไรเลยในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมายกเว้นช่วงที่เขาไป จะไปชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ในช่วงแรกๆแล้วก็ประชุมกันเคร่งเครียดก็บอกว่าไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่
ค่ะ ก็ไปคล้องกุญแจแต่ก็คนก็บอกว่าคล้องแบบเนี้ยเหมือนคล้องแบบคล้องไปอย่างนั้นน่ะ
ให้ตัดได้
คล้องให้ตัดได้อะคล้องหลวมๆอะ
นะแล้วมี การใช้อย่างเงี้ยอย่างที่อาจารย์ตั้งคำถามเนี่ยมีการใช้ชื่อมหาธรรมศาสตร์เป็นชื่อเพจนะ
ค่ะ
ก็ล้อมาจากธรรมศาสตร์และการเมืองเป็นชื่อเดิมของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นธรรมศาสตร์และการชุมนุมแล้วโพสต์ข้อความนะแบบเนี้ยอันนี้คือให้เปรียบเทียบภาพเมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นประเด็นเรื่องการดูหมิ่นพระเกียรติของในหลวงอย่างชัดแจ้ง
ค่ะ ค่ะ
คือคุณกำลังจะบอกว่า ขณะในหลวงไปยังไม่มีใครมาสนใจเลย
อืม
ไม่เหมือนพวกเราจัดชุมนุมดูที่คนเยอะกว่าตั้งแยะ
ค่ะ
นะ นี่คือการบิดเบือนข้อเท็จจริงภายใต้ฐานคิดที่ดูหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ
ไม่ต้องพูดเป็นเรื่องอื่นวันนี้เนี่ย ใครก็แล้วแต่เนี่ยจะมาบอกว่าคุณอย่าไปกล่าวหาว่าพวกเขาล้มเจ้าเขาแค่เรียกร้องประชาธิปไตยอย่ามาพูดแบบนี้
อืม
ถ้าคุณเห็นพฤติการต่างๆที่เขาทยอยออกมาอย่างเป็นรูปธรรมเป็นระยะระยะเนี่ยนะครับ เว้นเสียแต่ว่า คุณคิดเหมือนพวกเขา
ถึงไม่ออกมาห้ามปราม
ถึงไม่ออกมานะครับผมไม่เรียกร้องหรอกว่าอาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้บริหารจะต้องอย่างนู้นอย่างนี้เพราะว่า คือมันเป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบแสดงจุดยืนนะคำถามคือว่าพวกท่านมีจุดยืนอย่างไรกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละเท่านั้นแหละนะครับ
ค่ะแล้วการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนในขณะนี้เนี่ย จะใช้ชื่ออะไรก็แล้วแต่นะจะคณะราษฎรจะแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจะประชาชนปลดแอกเยาวชนปลดแอกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะแต่ว่าเราก็ถือว่าเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันก็แล้วกันและเราจะเห็นได้ว่าการเคลื่อนไหวในขณะนี้เนี่ยนอกจากการพุ่งเป้าไปยังสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างชัดเจนแล้วเนี่ยนะคะการเคลื่อนไหวล่าสุดในครั้งนี้ก็เป็นสิ่งที่ชัดจนไม่รู้จะชัดอย่างไรแล้วเอาล่าสุดก่อนแล้วกัน
ครับ ครับ
ล่าสุดเนี่ย